เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่อง เราเตอร์ใส่ซิมนะครับ ไปแชร์ Wi-Fi Hotspot กลางทุ่งนานะครับ เพื่อไปทำกล้องวงจรปิด ตัวนี้เป็น TP-LINK นะครับ MR 200 นะ นี่นะครับ MR 200 กระจาย Wi-Fi ได้ 2 อย่างนะครับ Dual Channel นะครับ ก็จะเป็น 2.4 กับ 5G นะครับ รองรับซิม แค่ 4G นะครับ ยังไม่มีแบบ 5G โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง เปิดออกมาครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาไทยอยู่หน้าที่ 18 นะครับ ภาษาไทยนะ เปิดออกมาก็ 16 17 18 นี่ครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ วิธีการอยู่ในนี้ โอเค มีอะแดปเตอร์ครับ มี ตัวเราเตอร์นะครับ แบบนี้ ก็จะมีช่อง อะแดปเตอร์นะครับ และเสียบสายแลนได้ 4 ช่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรีเซ็ต อันนี้ตัวใส่ซิม และเสาก็ติดใส่ตรงนี้นะครับ เสา 2 อัน โอเคครับ ไม่มีพิธีรีตองมาก เดี๋ยวประกอบ ใส่ซิมเข้าไปอ๋อ ซิมเนี้ยจะเป็นตัวเล็กนะครับ เล็กมาก ไมโครซิม นาโนซิม อ่ะ นะครับ เป็นนาโนซิม โอเคครับ เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กแล้วก็ไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ครับ ซิมนะครับ เอาด้านที่ แหว่งๆนะครับ หันไปทางซ้ายมือ นะครับ ด้านที่แหว่งทางซ้ายมือแล้วก็เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็มือกดครับ โอ้ลิฟต์ก็ไม่มีกิ๊ก โอเคครับ เสียบเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยเสียบปลั๊กครับ แล้วไปตั้งค่ากัน พอเสียบปลั๊กนะครับไฟจะกระพริบตรงนี้นะครับ รอให้ขึ้น สัญญาณนะครับ รอให้ขึ้นสัญญาณ แล้วเชื่อมต่อ ครั้งแรกนะครับที่เรา จะเข้าใช้งาน Wi-Fi ตัวรหัส Wi-Fi อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวเลขอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ Password PIN 367 อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน โอเคครับ ขึ้นสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ นะครับขึ้นสัญญาณ Wi-Fi นี่คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับขึ้นตัวนี้ถึงจะเล่นเน็ตได้นะครับขึ้นแค่ตัวนี้กระจาย Wi-Fi แต่ไม่มีเน็ต ไฟตรงนี้นะต้องขึ้นนะครับตัวนี้เป็นขีด น่าจะเป็นระดับความแรงของคลื่นนะครับ เนี่ยลดไป1อันแล้วน่าจะเป็นระดับความแรงของเครือข่ายนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS dtac 2 อะไรก็ว่าไปโอเคครับเราไป test กัน ทีนี้เราจะมาตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับจริงๆแล้วตั้งค่าผ่านมือถือก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่เห็นภาพ อันดับแรกนะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเราเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นโชว์ขึ้นมาครับ นะครับ อันเนี้ย นะครับเป็น 5G กับตัว 2.4 นะครับ ดูใกล้ๆครับ อันนี้ 5G อันนี้ 2.4 นะครับ ผมก็จะ Connect กับตัว 5G ดูแล้วกันนะครับ Connect ไป ก็ใส่ password นะครับ เดี๋ยว password ผมจะ ให้ดูมันอยู่ตรง ข้างหลังกล่องนะครับ ไม่ใช่ข้างหลังกล่องอยู่ข้างล่างเราเตอร์นะครับมันจะเขียนว่า password ทับ PIN ไว้แบบนี้โอเคใส่เข้าไปครับ เป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับได้แล้ว นะครับเชื่อมต่อสัญญาณเรียบร้อย ทีนี้ก็เข้าไปในเว็บตามปกติเลยครับถ้าเป็นมือถือก็เข้าเว็บอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้การเข้าไปตั้งค่านะครับ มาตรงที่ ช่อง Search นะครับตรงนี้ ใส่ 192.168.1.1 ไปนะครับ Enter มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ New Password ใส่อะไรก็ได้นะครับ ผมใส่อะไรดี แบบนี้ นี่เอาไหมเดี๋ยวผมจำไม่ได้ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ ไปกันเลย มันจะกระเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะครับไม่ต้องเซฟอะไรแล้ว หน้านี้ เราก็มาตั้งค่าให้เป็น Time Zone ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆ Time Zone ที่เป็นประเทศไทยนะครับ ทีนี้ผมจะสอนแบบคร่าวๆนะครับ ให้เข้าไปตั้งค่า ตั้งชื่อ Wi-Fi ของเราไปที่ Advanced ครับ Advanced มันก็จะขึ้นมาแบบนี้มาเลยเพียบเลยนะครับ ตอนนี้มาดูใกล้ๆนะครับ ว่าเราใส่ซิมของเครือข่ายอะไรนะครับ Network เป็นของอะไร ความแรงของสัญญาณจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ฮะ Signal Strength นะฮะ 75 อาจจะแข็งแรงอยู่ที่ 75% เดาเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อของ ตัว Wi-Fi นะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เป็นที่เราต้องการนะครับ มาที่ Wireless นะครับ ปึ๊บ แล้วมาที่ Wireless Setting นะครับ ตรงนี้ จากนั้นหน้าตามจะเด้งมาประมาณนี้ นี่นะครับ ที่เราเปลี่ยนได้ นะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นอะไรก็ว่ากันไป เอาอะไรดี ตัวนี้เป็น 2.4G นะครับ Password ก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าไม่อยากตั้งค่าอะไรนะครับ ก็ไปใช้ Wi-Fi ตามที่เราเข้าครั้งแรกได้เลย ไม่ต้องพิธีมาก อันนี้เราจะแบบว่ามาตั้งให้เป็นชื่อที่เท่หน่อย มี password เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เราตั้งตัว 2.4 อยู่นะครับ ตอนนี้ นะ ตั้งตัว 2.4 อยู่ อันนี้มีดาวน์โหลดแอปด้วย save ก่อนนะครับ save ไปรอสักครู่ รอสักครู่นะครับ ต่อไปก็มาที่ ตัว 5G ครับ 5G ก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน ใส่ password ที่เราต้องการนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปทำอะไรมาก เอาแค่นี้พอ เพื่อความเท่ save ครับ จากนั้นก็รอสักครู่ครับ มันมีตั้งค่าเยอะแยะนะครับแต่ว่าจะเอาที่สำคัญสำคัญถ้าใครอยากรู้ว่าตั้งค่าอะไรอีกบ้างเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเอาไปไว้ไปใช้กลางทุ่งนา ติดกล้องวงจรปิดให้คอกวัวอะไรประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้ขึ้น Error แล้ว นะครับถามว่าทำไมถึง Error เพราะว่าเราหลุดออกจาก Wi-Fi แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คดู Wi-Fi หน่อย ว่าขึ้นอะไรมาบ้างแล้วตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับเหมือนที่เราตั้งไว้เลย ลอง เดี๋ยวลองเข้าไปเลยไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวละ ใส่รหัสที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ เชื่อมต่อปุ๊บ รอสักครู่ครับเดี๋ยวปิดหน้าจอนี้ออกไปก่อน นะครับ ให้เขาเชื่อมต่ออยู่ นี่ครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เอาเมาส์จิ้มดูนะครับนี่ครับขึ้นอยู่ตรงมุมละ เห็นไหมครับ 5G เลยโอเค ลองเข้าไป test speed ดูหน่อยสิ speed test ดูหน่อย เพราะว่าซิมตัวนี้น่าจะได้ประมาณสัก15 เมกนะครับเหมาจ่ายรายปี เอาป้าย ดูนะครับ ไม่จกตานะนี่นะครับ Star Cafe 5G วิ่งอยู่ประมาณนี้ ก็พอถูไถเนาะ พูดถึง ก็ ใกล้เคียงครับ15 เมกโอเคครับ มันเป็นยังไงบ้าง นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับ เรียบร้อย อันนี้จะเร็วจะแรงเนี่ยอยู่ที่โปรโมชั่นของซิมนะครับแล้วก็เครือข่ายที่เราใช้งานนะครับ ว่ามันมีคลื่นไหมอยู่ตรงนั้น นะครับ โอเคครับที่เราตั้งค่าไว้ครบเรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธี เรียบร้อยครับใครอยากได้ไปไว้ที่ทุ่งนา นะครับ นอนนาสบายๆใช้ดูกับสมาร์ททีวีนะฮะ รุ่นนี้แนะนำเลย TP-LINK M200 นะครับ